สวัสดีครับคุณนุ่มสวัสดีพ่อใหญ่น้ำครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับเช้าวันที่ 20 เดือนตุลาคม67ครับเช้านี้อยู่ที่คอกครูหนุ่มครับครูหนุ่มควายงามบ้านนาตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ครูหนุ่มส่งข่าวอ่ะ เด็ดคักโทรหาผมตั้งแต่6 โมงเช้า
ครับผม
มีแม่บอกแม่ลูกสายพัฒนาเล่ากะมี สายควายใหญ่ควายยักษ์อีกแม่ 150 แม่ลูกแม่ท้องอีกครับ
แม่นครับแม่น ครับ
มื้อนี้ผู้ใดหา ตั้งแต่ราคาหลักหมื่น ยันหลักหลายหลายแสนเป็นควายแม่บอกแม่พันธุ์ทรงลูกลงสนามประกวดถือว่าเป็นควายยักษ์อยู่ในคลิปนี้แล้วก็เราก็ผูร้อยอีก
ครับ
ติดตามให้จบคลิปเลยครับ เด็ดแน่นอน คุณนุ่มครับคมแรกละเอียดไหมครับ
โคมแรกครับเป็นแม่ลูกนะครับ แม่ลูก แม่สูง142นะครับ รับประกันความสูงอยู่ที่140ไม่ขาดนะครับ
หลับตำๆไว้หลับตำๆไว้ครับ
แม่นครับ กับลูกไส้นะครับลูกไส้ สร้างอุดรนะครับ
โอ้หนาหักคักวันหมูเด้ง <laughs> เด้งครับ
ลูกชายช้างอุดรอายุ1 เดือน เศษนะครับ
โอ้ยครับ
เดือนกว่าครับค่อยหน่อยตัวนี้
งามครับขาวยุ่มพูนเบิ้งคอขาครับคอขาใหญ่คอขายาว หัวโหนกดอกเขาใหญ่ครับ นี่ หนาฮักแท้ครับนี่
เป็นตัวเก่งมากๆนะครับลูกเป็นควายแม่ทรงลูกครับควายตัวนี้
แม่เพิ่นกับพ่อขี่ไล่ครับเบื้องหน้าตา
แม่น
กระบาลโหนกทางเขาตกขั้นซ่อนสวยเนี่ย เอาใหญ่ไว้ด้านข้าง ลูกเพิ่นกับ ทรงลูกถือว่าทรงลูกมากครับ ทรงลูกโตดีมากเลยล่ะ เบิ่ง แม่พันธุ์แบบนี้เขาต้องเบิ่งการทรงลูกเป็นหลักเลยล่ะครับ ใหญ่ขวางเวงดิ ถ้าโตแม่เพิ่นกับว่าขี่ลายครับถือว่าโตดี
แม่นครับ
ใช้ได้เลยเราดีก็นั่นก็คือการทรงลูกครับ
ทุกมื้อนี้สนามประกวดก็มี การประกวดเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
แม่ส่งลูกเนาะ
แม่ส่งลูกครับ
ครับ
ใหญ่เดินหน้าเลยครับเดินหน้าไป เบิ่งครับการเข่าคอเชิดดี ลำตัวยาว smooth เนี่ยครับได้แม่เลยล่ะได้แม่มาดีกว่านั้นมาบวกพันธุกรรมตัวพอเพิ่น
ครับ
ซึ่งเป็นพันธุกรรมที่ส่งลูกควายใหญ่ควายงักควายงามลงสนามประกวดเยอะแยะมากมายเราก็นี่แหละคือยังเห็นตัวน้องเพิ่นแหละมาดีมาก คนละสีเลย <laughs> คนละสีแล้วเบิ่งกับการเข่าคออันตัวลูกเพิ่นตัวดีเด้ครับเบิ่งคอเพิ่น คอปลาเข่งกันหน่อยเลยเบิ่งเป็นสามเหลี่ยมเลยครับแล้วลำเนื้อลำตัวอ้างลึก หายยางบนเบิ่งเบิกท้ายครับอันนี้
ขนน้ำนมเต็มตัวเลย
ขวนดีพร้อมนะครับแต่แค่ว่ามันแดดแห้งนี่เดี๋ยวปรับให้เบิ้งหน่อยหนึงนี่ครับเบิ้งขวนเพิ่น ผู้ใดเบิ้งเป็นเบิ้งเด้อครับนี่ขวน เบิ้งครับเบิ้งท้ายแม่เพิ่นท้ายลูกมัน ห้วยหันลูกนี่ได้อายุน้อยนะคุณเนาะ10 กว่าเดือนเนาะควายผูมันใหญ่ไว้มันสิเป็นโตดีบักคักแหละครับเนี่ย
แม่นครับ
แม่ก็สวยงามครับบ่มีตำหนิใดๆครับเบิ้งท้ายเบิ้งหาง เอายางวน ยางวนให้เบิ้งรวมๆครับ เบิ้งครับฐานเต้านม ใหญ่ดี ถือว่าน้ำนมดีแหละครับเบิ้งทรงลูกโตดีมากๆเลย เดี๋ยวผมเล็งแสงไงครับนี่ไงยืนหันละสวยไงเข้าไปยุ่งกลาง คนยืนยุ่งกลางครับเทียบกับคนบ้างครับ142แม่นี้142ลูก1 เดือน
ครับ1 เดือนกว่า1 เดือนเศษครับ
เป็นลูกตัวใดก็คู่นม
ลูกสร้างอุดรครับผม
แบงค์เท่าไหร่ครับคู่นมคมนี่
โคมนี่เปิดไว้อยู่ที่59,000 บาทครับ
พอซื้อมากครับพอซื้อมาก ซื้อเมียแถมลูกซื้อลูกแถมเมียแล้วครับได้อายุจังน้อยเนาะ7-8 เดือนนะคุณนุ่มเนาะ7-8 เดือนหันโตดีเขาก็เปิดราคากันได้ หลายหลายบาทอยู่ครับ
ครับ
เมียเพื่อนนี่เลี้ยงยักเดือน2 เดือน เป็นสัตว์ผสมอีกเลย บ่ต้องล้อโดนครับ
บางเทื่อมันก็เอาไปเป็นแม่พันธุ์เนาะพี่เนาะลูกเห็นลูกแล้วครับจังลูกตัวนี้เลี้ยงไปจักหน่อยก็ได้30,000
เขาเห็นลูกแล้วไหม เห็นลูกขายเลย ครับ
40,000ครับ ก็ค่อยๆบัดนี้ก็จะได้แม่ฟรีไป
ณปัจจุบันเขาก็ต้องบอกกันตรงๆที่นะคุณเนาะ
แม่นครับ
ซื้อควายแม่บอกแม่พันธุ์แบบนี้เข้าไปคือผลิตลูกขายเลยเห็นเป็นควายต้นน้ำก็ว่าไป
แม่นครับ
มีแม่หนึ่งสองแม่เฮ็ดลูกออกมาได้สนเขาแบ่งออกขายแบ่งออกขายเลยครับอาจจะท่านได้ทุนขึ้นตั้งแต่ตัวแรก
ครับ
ถ้าโตบ่ดีมากนะครับหรือถ้าโตดีมากขวมทุนแม่เลย ถ้าโตบ่ดีมากเขาก็ขายออกไปเราก็ผสมไม่ ส่วนห่อน6-7 เดือนแม่เพิ่น หันได้ท้องนะครับ2-3 เดือนก็ท้องอีกแล้วแม่ก็มีอีกราคาหนึ่ง
แม่นครับ
ว่าเขาต้องคิดอย่างนี้ครับว่าเลี้ยงบ่มีผลกำไรบ่ได้ครับซุมื้อนี้ต้อง เฮ็ดลูกมาผลิตลูกขายครับเห็นควายต้นน้ำตัวดีส่งลงสนามประกวดได้ครับนี่ คืนทุนเขาไว้แน่นอนครับเขาเห็นลูกแล้ว
อยาก
ราคาบ่แพงเลยครับ
โอ้คือเขากล้องดีแต่ว่า
งามครับ50,000เท่าไหร่ก็คุณนุ่ม
59,000ครับผม
59,000 บาทส่งฟรีภาคอีสานไปเลยครับโปรโมชั่นนี่
แม่นครับผม
ตากล้องขอให้ไปเลยครับ นะ โอเคครับตัวต่อไปเลย
ครับ
ครับโค้งที่2คุณนุ่มเดี๋ยวให้พี่ซ้ายเป็นคนว่าเนาะนี่ครับเจ้าของควายพอดีเจ้าของควายเป็นอยู่น้ำกะให้เจ้าของควายบอกเลยเนาะคุณนุ่มเนาะ
แม่นครับผม
ไอ้ขอรายละเอียดแม่ลูกนี่แหละครับโคมอยากเขา รายละเอียดแม่เพิ่นก่อนเลยครับ
ครับผมรายละเอียดแม่เนาะครับเนาะ แม่เป็นลูกสาวเพชรอุดรครับ สายเพชรอุดร โดยตรงเลยครับแม่นี่
สูงเท่าไหร่ครับ
ความสูง148ครับ
ประมาณ148เนาะครับ
แม่นครับผม
สถานะครับ
สถานะท้องเจ้าขุนไก่4 เดือน
ตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยนะครับเนาะ
ตรวจอัลตราซาวด์แล้วค่อยครับรับประกันท้องครับ
โอ้โหครับทองเจ้าขุนไกรนี่พันธุกรรมเจ้าขุนไกรนี่บ่ท่านเห็นจักโตเลยในช่องผมบ่ท่านได้มีเลย
พันธุกรรมที่คุณไก่กะมีเริ่มออกมาเรื่อยๆแล้วครับ
ใหญ่มากจักที่วางไหนอันนี้คือเขาเห็นข้างหน้าก่อนนะครับเขาเบิ้งลูกมันบังอยู่ซื่อ
ครับแม่นครับแม่นี่เบอร์ใหญ่ครับ
ใหญ่มาก
ครับผม
เอาส่วนลูกติดนี่นะครับ ละเอียดลูกครับ
รายละเอียดลูกเนาะครับเนาะลูกสาวเป็นลูกเจ้าขุนไก่ อายุ10 เดือน
ผมบ่ได้รู้นี่ครับ <laughs> ไว้วางแต่ผมว่าลูกเจ้าขุนไก่ผมก็บ่ทันรู้รายละเอียดของไอ้เราเพิ่งเอาควายมาครับบ่รู้รายละเอียดเลยว่าตัวนี้เป็นลูกเจ้าขุนไก่นะครับเอา
ครับผม
ในช่องครั้งแรกคือกันครับ อายุ8 เดือน
10 เดือนครับ 10 เดือนครับผม
10 เดือน นี่ครับ เจ้าขุนไก่ตอนนี้อยู่น้ำไผ่ครับ
อยู่กุ้งนางฟาร์มควายงามเมืองพญาแลครับ
อยู่น้ำไอแมนไอแมนไอแมนมณีวันเท่านี่แหละ
ครับผม แมนครับพี่น้องไอแมน
โอ้ยครับสะอ่อน ไงเบื้องด้านข้างเนี่ยป่ะนะ
ยักษ์ไงครับ อ่างลึกหนาได้หนาได้ลึกได้อ่างครับ
เบิดอยู่นี่แหละครับสุดอยู่นี่แหละเอาแย่ยางกับแบงหนารถ หาให้เบิ้งแม่เพิ่นก่อนบ่อยากให้ลูกบังบ่ได้แต่ลูกกับบ่หนีจากแม่
ลูกสาวก็กำลังสิใหญ่ครับลูกสาวก็เริ่มมาแล้วครับ
เอาแย่ยางบนลงไปเลย ชุดใหญ่แฮง
ใหญ่ครับใหญ่
คุณหนุ่มเอ้ยเขามีเงินเสียว เบิ้งครับเบิ้งท้ายเบิ้งหาง ลูกเพิ่นกะ
ตากล้องก็อยากได้แล้วครับนี่
สีท่วมแม่แล้วผมอยากได้ครับมันใหญ่ผู้ใดก็อยากได้ครับควายจังซี่
แม่นครับหายากครับเบอร์ใหญ่แบบนี้ครับ
สุด
สุดๆเลยครับควายเริ่มหายากครับเบอร์ใหญ่
อันนี้จะทาด้านข้างนะด้านข้างครับไงผมบ่อยากให้ลูกเพิ่นบัง จับเขาเลยไงเบื้องด้านข้างครับ
เบิ่งเอาเลยครับ
ไง
ตามภาพ ให้ภาพบรรยายครับเมื่อนี้
สุดนี่เลยครับ
สุดๆเลยครับนี่
เชิดขึ้นครับไงขาหลังหน่อยนึงครับ ในท้องกับขุนไก่
แมนครับในท้องคุณไก่
ลูกสาวยางก้นกับขุนไก่
ครับผม
แม่เพิ่นครับเบิ้งแม่เพิ่นบัดนี้ จักขี่วางไหนคุณนมเฮาอธิบายวางไหนผมก็คุยงามเนาะคุยงามคุยไงคุยหยักเบิ้งการเข่าคอครับวันคุยผูกกามเนื้อสันคอปกติเห็นแต่คุยผูอันนี้มีในคุยแม่นี่ครับตรงนี้นะครับนี่ กามเนื้อสันคอขึ้นคอเนี่ยครับ เบิ้งช่วงเอิกบักพร้าวไล่หนา
งามไปเบิดครับ
งามไปเบิดเมืองไทยเบิ้งไทยหางไทยสวยๆไทยเนื้อจับลึก
ครับ
ลึกท้องลึกอ่างเอิกบักพร้าวเกือบฮอดคอขา กระดูกไง เบิดคำสิบรรยายเลยครับ ขอฟังราคาเปิดยกโค้ม ชุด3หัวใจเลยครับแบ่งอะไรครับไป
ชุด 3หัวใจนี่ผมเปิดไว้ 650,000 บาทครับ
650,000ครับนี่คือราคาปัจจุบันอีหลีที่คุยกันหลังกว้างคือเอาราคานี่แหละ
ครับผม
ถ้ามันกว้างอันนี้บ่ต้องเว้าแล้วครับหลักล้าน
ควายเงินล้านครับ
ขวมๆเลยครับ กวยเงินล้านแน่นอนครับ
ครับผมตามยุคตามสมัยมันครับ ตามความงามมันครับตอนนี้ก็ ถือว่า
ลูกมันแยกได้ไหม
ลูกแยกได้ครับ
เอาสิผู้ใดงบบ่ถึงเลยอยากได้ทายาทเจ้าขุนไก่นะครับซึ่งในช่องเขาเราซื้อช่องคนอีสานวันนี้ครั้งแรกครับที่ได้ทายลูกเจ้าขุนไก่อยากได้ลูกโทรมามีแบ่งบ่หรือเขามีราคาตอนนี้เลย
ครับผม มีแบงครับโทรมาเลยครับ
แบ่งตะลูกแยกตะลูกได้ครับแต่ติดว่าคักได้ติดแม่นี่
ครับผม แต่ว่าอยากให้เอาไปทั้งแม่ทั้งลูกหรอครับ มันกล่อมกันแล้วครับ
สุดคักนี่ครับ
แม่นครับ แม่ลูกกล่อมกันแล้ว
เอาไงยางมาไหนอีกนะวะนี่ เบิ้งคักๆรถครับบ่คักใจ โทรมาหาครูหนุ่มเขามาเบิ้ง เบอร์ใหญ่ครับ ของใหญ่ของยักษ์ครับ บ่ต้องไปถามทุนเพิ่นนะครับซื้อมาไดขวมอยู่แล้วล่ะครับ เขาออกมาราคาปัจจุบันนี่ตากล้องกับเพิ่งเห็นเพิ่งถามอ้ายเพิ่นคือกัน ผมอยากได้มากๆนะครับควายแงงสิมาทายในช่องเรื่องที่ได้ขายไม่ได้ขายอันนี้ขึ้นอยู่กับของควายครับผู้ซื้อเลยครับแต่เรื่องอยากได้ควายงามอยากได้โพดครับ บ่ปฏิเสธนะครับ
ทุ กคนต้องการหาควายงามเนาะครับเนาะ
แม่นผมอยากได้เข้าช่องผมคือกันในราคาที่เขาคุยกันได้นะครับอยากได้มา สิถือสิแพงว่าเป็นอย่างเดียวให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งเอา
แม่นครับ
สิถือสิแพงเปิดไปเลยอย่ากักไว้ปานใดผมบ่อยากทายปานใดครับหันกักราคา เขาบอกมาเลยเพื่อมีผู้มักนำ งามหน่อยเนาะจะกี่วางเลย
ครับผมงามครับ
ตัวเมียเพื่อนนี่เคยเดินสนามบ่
ตัวแม่นี่บ่เคยเดินสนามครับ
ใหญ่สิเอาไปเสี่ยงไปใส่
แต่ว่าเราทรงลูกดีครับ ลูกตัวก้อนลูกเก่าเจริญตอนนี้สูง155ครับ
เพิ่นได้รู้อีกตัวก็ลืมว่าตัวติดนี่
ตัวสีในท้องครับ
ตัวสีในท้อง
แม่นครับ
งามไรผมก็ลืมถามกับสะออนเพิ่น
ตัวสีในท้อง
ลูกนี่ก็ทำเนื้อทำตัวลงสนามประกวดได้เลยครับ
ลูกก็เริ่มมาแล้วครับแข้งขามาแล้วครับลูก
เพิ่นเศร้าแล้วครับแดดฮ้อนถึงคุ้ยท้อง
แดดร้อนเพิ่นเศร้า
เอาไงเอาเขาโฮมซะตัวต่อไปเลย ตัวที่สามครับ ตัวที่สามละเอียดไหมครับไอ้
ครับผมตัวนี้เป็น ลูกชายเจ้าเงินดีครับ
ผมกำลังสีท่วง มันคือตัวที่ผมเคยทายกำลังสีท่วง ใจหน้าตาทางเขา
ครับผม เด็กน้อยกระดูกไงครับตัวนี้
เด็กยักษ์เด็กโคงครับโอ้โหจักเดือนครับไอ้
16 เดือนครับ
เมียง
16 เดือนหน้าเขา ได้แข้งขา
ดูกง่ายมากครับเบื้องจาก โค้นเขากระดานเขา กระบาลเปิดกว้างทางเขา ล้อมากครับสุดคำที่บรรยายเราครับตัวนี้เด็กโคงอายุ16 เดือนกระดูกง่ายมาก
ครับผมกระดูกใหญ่ตัวนี้ครับได้กระดูก ได้โครงสร้างครับได้หน้าเขาครับ
นี่แทบจะทุกตัวนี่ ลูกเจ้าเงินดีแต่
ถ้าอยากจะเงินดีครับ
แทบจะทุกตัวเลยเนาะคุณนุ่มเนาะที่เขาสังเกตเนาะคุณนุ่มเนาะที่เขาได้มา 2-3 ตัวนี่กระดูกมาก่อนเลย จัดท่าด้านข้างให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ้งเนี่ยครับไง
ถ่ายทอดพันธุกรรมมาได้ ถือว่า
ดีแล้วก็นิ่ง
โอเคครับดีนิ่งครับ
ดีแล้วก็นิ่งพ่อม
แมนครับ
ไงขวางอีกหน่อยนะ จัดดีครับ ส่วนสูง ประมาณใดล่ะครับเนี่ย
140ครับ
ง่ายเดินไหน อยู่ที่จังหวะครับบางที
แมนครับอยู่ที่จังหวะอยู่ที่พื้นที่ครับความสูง
ควายน้อยอยู่ครับเขากะวัดไว้ประมาณไว้ครับ อายุ16เดือนครับอนาคตยังอีกไกลครับเต็มควายบ่ต้องเต็มควายแต่ควายนุ่มจะ 2-3 ปีนี่ก็สิพอแห้งแล้วครับย่างๆลงไปพุ่น เบิ่งไทยเบิ่งไข่นะครับ
ถ่ายสวยครับถ่ายเต็ม ผู้หางสวยครับตัวนี้
นี่ครับ แม่พ่อใหญ่เราจัดทาเป็นเด็กปันในสนาม
<laughs> มืออาชีพครับมืออาชีพ
จิ๋ว ใหญ่หนาวเบื้องเนี่ยมาเดี๋ยวจังว่าฟังราคากัน
มืออาชีพแล้วครับนี่ สุดยอดเลยครับ
รอมากครับ เด็กโข่งเด็กยักษ์เลยครับควายตัวนี้อนาคตเป็นควายยักษ์แน่นอนครับกระดูกใหญ่ปานนี้ครับ
ครับผม กระดูกใหญ่ปะนี่ไม่ต้องห่วงครับ
หน้าตาทั้งเขานี่ อุ้ยสะออนแต่เขาคนนี้แหละ โค้นเขาใหญ่กระดานเขาใหญ่เลยครับ
ก้นเขาใหญ่มากแล้วครับ
แต่จับเหลี่ยมขึ้นมามันสิงามเนาะไอ้เนาะจับเหลี่ยมเขาสิเห็นหน้าเขาที่มันลึกนี่ครับสังเกตตรงนี้นะครับหน้าเขาตรงนี้ครับถามมันจับเหลี่ยมสิเห็นว่ามันลึก
แม่นครับ
กระดานเขาก็คือข้างบนนี่ครับ ตอนนี้16เดือนก็คือมาเกินอายุเพิ่นมากๆแล้วครับ
เด็กยักษ์
เด็กยักษ์นี่ดี
แม่มันสูงกว่า
แม่สูง150ครับ แม่นี่
พันธุกรรมดี
แม่เป็นพญาหงส์ครับ
แม่เป็นสายพญาหงส์
แม่นครับ
สายโค้ยใหญ่โค้ยยักษ์โค้ยงามแหละครับบ่งสืบเลยมาเจอกับเจ้าเงินดี
สายข้อยใหญ่ครับ เจ้าเงินดีของหญิงยงฟาร์ม
สุดจัดดีครับตัวนี้ไอแบงค์เท่าไหร่ครับตัวเนี้ย
ตัวนี้ผมเปิดไว้300,000ครับ
300,000ครับ ตัวดีมากครับ
โทรมาต่อรองได้ครับ
น้ำ โทรมาต่อรองพูดคุยกันครับ เห็ดลงสนามเลยครับอายุนะครับซูเมอร์นี่เพิ่นก็เรียนเอาอายุนะครับ
ลงสนามได้ครับตัวนี้ครับ แมนครับ
บ่ได้เบิ้งสูงจังสั้นจังซี่นะครับซูเมอร์เบิ้งอายุแล้วความสมบูรณ์ความสวยงาม
แมนครับเบื้องอายุ
ต่างๆนะครับ จะบ่ได้ประกวดควายยักษ์รุ่นประกวดควายยักษ์ก็มี แต่ซูเมอร์นี่ประกวดควายงามเขา
ครับผม
ในรายการประกวดเพิ่นเบิ้งเป็นอายุน้อยเนาะ
แมนครับ
เบิ้งเป็นอายุแล้วอายุไปใส่กันอาจจะ ห่างกันแค่ 2-3 เดือนจังซี่นะครับเรามาเบิ้ง
ครับผม กับว่าต่างกันครับ
บ่ต่างกันหลายเรามาเบิ้งเรื่องต่างๆของลำตัวเพิ่น
ครับ ครับผม
เรื่องกระดูกหน้าตาทางเขาลำเนื้อลำตัวสมมุติว่าตัวนี้ ห้อยบ่เพียคือกันล่ะครับนี่ เปิดให้ต่อครับโคมาพูดคุยครับหรือเสียไปกับเมียใหญ่เพิ่นก็ได้นะครับ คักดี
อีพี่นี่อีพี่ควายใหญ่ครับ
ของยักษ์ของยักษ์
ของยักษ์ครับ
หมักแห้งครับอ่ะตัวต่อไปเลยครับ ครับไอ้ตัวสุดท้ายตัวที่4เขาละเอียดไหมครับ
ครับผมตัวนี้เป็นลูกไส้เจ้าเงินดีครับ
นี่ครับหน้าตาทางเขาเบิ่งเอาครับ
พันธุกรรมเงินดีครับตัวนี้ อีกตัวที่ คัดออกมาแล้วก็ได้ส่งเขา ได้รูปรอครับได้พอ
เบิ่งครับ หน้าตาทางเขา คือยังบอกครับ พันธุกรรม ทรงมาในหน้าตาทางเขานี่นิ่งมากคือกันทุกตัวคือยังโตของหันเอาเลยครับ
ครับผม
เป็นควายที่เขาคัดออกมาไว้เพื่อถ้าฝึกแล้ว
ตัวนี้อายุ12 เดือนครับ
นี่
ได้12 เดือน แม่เป็นลาวซีพี่ครับตัวนี้
สูงเท่าใดแล้วครับไอ้
สูง130ครับ
นี่เขาก็เอาออกมาทำเนื้อทำตัว
ความสูงใน 130 ครับ
ถ้าฝึกแล้วครับคัดมาถ้าฝึกแล้ว
แม่สูง155ครับ แม่เวท155ดาวซีพี่ของ เสียยงครับ
รอครับ เอาเบื้องด้านข้างนะครับไป เป็นควายที่ออกมาเตรียมตัวฝึกนะครับเบื้องผู้ใดหาพันธุกรรมเจ้าเงินดีนะครับ ครับ เป็นควายที่ยืนเฉิดดี
ขาหลังลูกขาหลัง
ลำตัวยาวครับ แข้งขายาวดี
ติงดูจะติง
เบิ่งครับสวยครับสวย เบิ่งครับ ขอซูมเบิ่งน้อยหนึ่งเบิ่งครับลำเนื้อลำโตลำคอ แข้งขา
ตัวนี้บ่พิษครับตัวนี้
หายเบิ่งท้ายเบิ่งหางเนี่ย
สวย
เบิ่งท้ายเบิ่งหางนะครับ เดี๋ยวจังมาฟังราคากันครับ มื้อนี้ถือว่าเป็น
เอาลงมา
EP ควายใหญ่ควายหยักพันธุกรรมชัดเจน
อีพีค่อยงามครับอีพีนี่
พันธุกรรมควายงามควายหยักเลยครับตรงคลิปนี้เลยครับ ขัดมาให้ FC เฮาเบิ่งคักๆเลยครับมื้อนี้ นี่ ถือว่าพันธุกรรมเจ้าเงินดีเด่นมากครับทั้งเรื่องกระดูกทั้งเขานี่หน้าตาทั้งเขานี่ บ่ผิดหวังอีหลีครับบ่ว่าสิใส่แม่สายใดก็ออกมาหน้าตาทั้งเขา คือกันเลยครับ เอาไอ้เอามาทางหน้าบัดนี้ฟังราคาเนี่ย
มาลูกมา
ตั้งไว้ใส่ก็อยู่เอายืนครับเชิด
ขาหลังลูกขาหลัง ยืน
แบงค์อะไรครับไอ้ตัวนี้
ตัวนี้ผมเปิดไว้220,000ครับ
220,000 บาทครับ
ครับผม
ยังรอครับ
ตัวนี้เปิด
พันธุกรรมชัดเจนที่มาที่ไปชัดเจน
แมนครับที่มาที่ไปชัดเจนครับ
ยืนยันพันธุกรรมให้ผู้ใดห่วงเรื่องพันธุกรรมต้อง
ยืนยันพันธุกรรมให้ 100%ครับ
คลิปนี้ครับ
แมนครับ
100% ครับ พันธุกรรมยืนยันให้ชัดเจน 100% แล้วก็ที่เห็นชัดก็นั่นก็คือ เรื่องการส่งพันธุกรรมออกมา
แมนครับพี่ต้น
ของพ่อเพื่อนส่งออกมา เด่นชัดตั้งแต่อายุ10 กว่าเดือนนี่แหละไปแล้วครับนี่ เมืองครับหน้าตาทางเขา หาครูหนุ่ม เข้ากล้องยังไง
ครับ
มาอาจารย์มา
เนี่ยครับครูหนุ่ม ครับครูหนุ่มฝากเบอร์โทรกับโปรโมชั่นการจัดส่งเขาอีกทีนึงครับ
ผม คอกควายครูหนุ่มนะครับสถานที่ตั้งก็อยู่บ้านหน้าครับผมตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ 098-526-2207 นะครับ แล้วก็
โปรโมชั่นครับ
โปรโมชั่นเฮานะครับกะ ส่งฟรีนะครับในภาคอีสานนะครับแล้วก็ภาคอื่นๆเฮาก็จังคุยกัน
นี่
ซอยค่ารถกันนะครับผม
ควายทุกตัวมือนี้ที่เปิดคือบอกนะครับ
ครับ
โทรเข้ามาหาคุณนุ่มเลย ราคา สู้ได้เท่าไหร่เอาว่าสู้เลย มักเท่านี้มีงบเท่านี้
แม่นครับ
โทรมาคุยครับ
ครับ
มือน้ำนี่มือที่สามเขาเลยเขาย้ำปั้นดิมีพ่อใหญ่มีไอ้วันแล้วก็ มีไอ้เพิ่นมาอีก
ครับ
มาซอยกันจับซอยกันใบซอยกันเบิ้งครับควาย
เลี้ยงควายครับมันเป็นพี่เป็นน้องกันครับ
ครับ
เฮามีควายตัวดีเฮาก็อยากให้พี่น้องได้
แมน
กัดเอามาทายน้ำกันครับผม ทายน้ำกัน
แมนครับเขา ช่องผมบ่ปิดกั้นครับ
ครับ
รับทุกคนแมนบ่ได้คิ้วกะ
แม่น
คุยกันกับผู้บรรทายทุกอย่างซอยกันครับซอยกันบ่เป็นสิขายแต่ผู้เดียวเอาผู้เดียวไปบ่รอดนี่ครับ
ครับ
ต้องซอยกันซอยกันเบิ้งซอยกันแย้งควายดีควายงามมีเอามาแบ่งราคาถือราคาแพงเอามาแบ่ง
แม่นครับ
ในช่องโทรเข้ามาหามาพูดคุยครับ
ห
ครับ
รือสิเอาโทรสายตรงหาเบอร์อ้ายเราก็ได้ครับ เบอร์
โทรมาถามคุณนุ่มเดี๋ยวส่งให้ครับบ่ยากบ่ยาก
ครับครับแม่นแม่น
คุยราคาถูกตัวเขาคุยกันจบในราคาผู้เดียวแหละครับบ่มีปัญหา
ครับครับทีมงานเดียวกันนี่แหละ
นี่ครับ
<laughs> ได้ครับ
สะดวกเชิญที่ฟาร์มครับขอเบิ้งตัวจริง
ครับยินดีครับ
มาเบิ้งตัวจริง
<laughs> ครับ
บ่สะดวกกะบ่มีปัญหาครับภาพนิ่งไทยเก็บให้เราบ่มีการแต่งขยายใดๆครับ
ครับ
จ่ายเงินมาจำที่เหลือเก็บหน้าคอครับรับประกันมีใบซื้อขายครับ โอเคครับฝากพ่อพี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปครับขอบคุณคุณนุ่มครับ
ครับผมขอบคุณครับ